ความฮ็อตไม่แผ่ว ดาราสาวดาวรุ่ง อวดหุ่นเผ็ดสุดแซ่บสะท้าน เป็นอีกหนึ่งสาวที่ว่ากันว่าเป็นดาวรุ่งสาวฮอตอีกคนของวงการบันเทิงสำหรับญดา นรินยา เพราะนอกจากรูปร่างหน้าตาที่สวยขึ้นกล้องแล้ว ยังเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถที่มีฝีมือการแสดงเฉียบขาดมากๆ พิสูจน์มาแล้วจากบทบาทมิ้งจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรง ล่าสุดสาวญดาออกมาโชว์ลุคนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วลายดอกไม้ อวดอึมพร้อมหุ่นสวย ทำเอาแฟนๆ ส่งอีโมจิไฟลุกให้สาวญดารัวๆ ในขณะที่บางคนถึงกับลั่นว่า สวยมากหลงไม่ไหวแล้ว